กองหรือว่า ศูนย์รักษาความปลอดภัยของกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางปปงด้วยนะครับเราส่งรายชื่อไปเพื่อจะตรวจสอบธุรกรรมต่างๆแล้วก็ได้รับแจ้งจากทางศูนย์รักษาความปลอดภัยนะครับว่ามีชายคนหนึ่งชื่อเล่นชื่อบุ้งนะครับบุ้งเป็น
ครับ ครับ อือหือ อืมเอาบุ้งนะฮะ
บุ้งบุ้ง
คนจีน
บุ้งอืม
อ่ะบุ้งนะไม่ใช่บุ้ง
ชื่อคนจีน
อืม
ค่ะ
บุ้งครับครับใช่
ครับครับ
อืม
เป็นคนทำแผ่นปะวีซ่าปลอมเราที่แรกเราคิดว่าเป็นของมาเลเซีย
อือหือ
อืม
เราก็ให้สายไปล่อซื้อนะครับว่ามีแผ่นปะไหม
อือหือ อือ
ค่ะ
เขาก็บอกมีนะก็จน
หือครับ
อืม
ล่อซื้อกันจำนวน75แผ่น
อือหือ
อ๋อค่ะ
นะครับในราคา 75,000 บาทครับ
อืม
75,000ครับอือหืออืม
ครับ จากนั้นก็มีการส่งมอบกันแถวเจริญกรุงนะครับแถว
อืม
อืม
ลาดพร้าวถนนเจริญกรุง
อือหือ
ครับแล้วก็ไปตรวจสอบปรากฏว่า พบแผ่นปะวีซ่าของประเทศต่างๆนะครับแต่ว่าปรากฏว่าไม่มีมาเลเซียฮะ
ไม่มีมาเลเซีย
อ๋อไม่มีของมาเลมีประเทศอื่น
เป็นของสเปนนะครับ เป็นของสเปน25เละ25แผ่นนะครับ
อือหือ
ค่ะ
ของแคนาดา25แผ่นของอินเดีย25แผ่น
ครับ
ครับ
รวมเป็น 75
75 แผ่นที่เราซื้อรอบนี้
ครับ70
และไปเจอพาสปอร์ตปลอมอีก
อืม
ครับ
10 เล่ม
โอ้ย
เป็น
กว่า10เล่มเลยใช่ไหม
พาสปอร์ตปลอม
เยอะเลย
อีกจำนวน
สเปน 25เล่มฝรั่งเศส 18เล่มโอ้โหเยอะเลยนะฮะ
อ๋อ
ครับก็อีกประมาณ 40ครับ40กว่าเล่ม
เป็นของแถมเข้ามาด้วยนะฮะ อืม อืม
อ๋อ40
คือคนนี้เขา
ไปไปมามาครับครับเชิญฮะ
ในประวัติเขาเป็นมืออาชีพนะครับเขาเคยถูกจับ
มืออาชีพ
ข้อหาปลอมพาสปอร์ตของสหรัฐอเมริกามาแล้วนะฮะ
อืมในบุ้งคนนี้ใช่ไหมคะคนเดียวกัน
เมื่อหลายปี ครับเพิ่งพ้นโทษออกมาครับครับ
อืม
อ๋อเพิ่งพ้นโทษด้วยเหรอฮะ
ครับเพิ่งพ้นโทษออกมาก็มาทำอีกครับ
อ๋อ
อืม
เขาเคยถูกจับเมื่อปี 2554 เรื่องทำแผ่นวีซ่าปลอมของสหรัฐเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะในสมัยนั้นเมื่อปี
อืม
54 ที่เขาถูกจับแล้วก็ติดคุกแล้วเพิ่งพ้นโทษเนี่ยมันเป็นแผ่นวีซ่าเป็นแผ่นวีซ่าของ
อันนั้นแผ่นนั้นเป็นพาสปอร์ตเลยครับเป็นพาสปอร์ตเป็นเล่ม
อ๋อเขาปลอมพาสปอร์ตสหรัฐนะฮะ
อืม สหรัฐ
ครับ
อ๋อประมาณนั้น
เขาเย็บด้วยมือนะแต่ว่าฝีมือมากเลยครับใช้เย็บด้วยมือคล้ายกับเย็บด้วยเครื่อง
อ๋อฝีมือมาก เย็บด้วยมือทั้งเล่มเลยเหรอ
โอ้โห
ครับตอนไปจับเนี่ยเรายังได้สีของหน้าเล่มพาสปอร์ตที่ติดอยู่ที่ขอบเล็บเขา
โอ้โห
อ๋อ
เราก็ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจปรากฏว่าเป็นสีชนิดเดียวกันนะ
อืม
สีชนิดเดียวกันด้วยเหรอ
สีชนิดเดียวกันที่หน้าเล่มครับครับ
อ๋อต้องบอกว่ามืออาชีพจริงๆเลยนะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะเนี่ย
แล้วก็ขายเพียงเล่มละ1,000 บาทเท่านั้นเองแผ่นปะ
โอ้โห
โอ้โหเย็บมือขายพัน
ก็พันพาสปอร์ตก็พัน แต่ว่าคนเอาไปขาย
แต่ว่าไอ้แผ่นประนี่ปลอมใช่ไหมฮะ
ครับพิมพ์ขึ้นมาฮะบอกว่าจ้างลงพิมพ์แต่ว่าต่างกันมากเพราะว่าไม่มีแผ่นปะรุ่นใหม่ๆจะมีเขาเรียกฮาโลแกรมนะครับเป็นคล้ายๆ
มีฮาโลแกรม
อืม
ลายน้ำขึ้นมาบนแผ่นนะครับ
บนแผ่นที่ไปแปะข้างบน
แต่ก็ทำไม่ได้ครับ
บนใช่ไหมคะปลอมยาก
แต่เขาไม่มีฮาโลแกรมนะฮะ
ครับใช่ครับ
อืมแสดงว่าตัวแผ่นเนี่ยปลอมปลอมทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม
ครับอันนี้ปลอมทั้งหมดเลยไม่ใช่ของจริงนะครับ
ไม่เหมือน เอาไม่ใช่ของจริงนะฮะตกลงเนี่ยได้ข่าวจากสรพไปล่อซื้อบุ้งนะฮะปรากฏ
ครับ
อืม
ว่าไปเจอเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวพันกับสถานทูตไทยในมาเลเซีย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่ก็โอเคท่านก็ว่ากันไป
อืม
เอาละโอเคเรื่องบุ้งก็ย้อนกลับมาทำอย่างเก่าเราก็จับล่อซื้อจับได้นะฮะทีนี้เรื่องมาม่าล่ะตัวมาม่าทีนี้ที่
ครับ
ขยาย
ชื่อ
พม่าก็ยังหลบหนีอยู่ครับเราก็กำลังติดตาม
ก็ยังหลบหนีอยู่
อืม
อยู่ครับครับ
อ๋อฮะมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะในส่วนของสถานทูตไทยในมาเลเซียฮะ
ได้ทราบว่าทางท่านเอกอัครราชทูตได้สั่งตั้งกรรมการขึ้นสอบสวนนะครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้ผลการสอบสวนเป็นอย่างไรเนี่ยก็ยังอยู่ที่คณะกรรมการอยู่
อืมโอเคในนั่นก็เป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศแต่ว่าในแง่ของคดีความทางตำรวจตมก็รับเรื่องรับแจ้งความจากกระทรวงการต่างประเทศก็ตั้งทีมมาขยายผลของคดีกันอยู่ผมก็จะว่าพุ่งเป้าไปที่
ครับ
ลูกจ้างสถานทูต5คนด้วยกันนะฮะจะเป็นไทย4แล้วก็มาเล1นะฮะ ตรงนั้นขยายผลไปถึงไหนแล้วฮะ
คือการสอบสวนความผิดที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนก็ตามกฎหมายจะเป็นท่านอัยการสูงสุดนะฮะ
อืม
อืม
ตอนนี้พนักงานสอบสวนทางสตมเนี่ยก็รวบรวมหลักฐานเบื้องต้น แล้วก็ขออนุมัติท่านอัยการสูงสุดเป็นพนักงานสอบสวนนะฮะ
ขอให้อัยการสูงสุดเป็นพนักงานสอบสวน
เป็นพนักงานสอบสวนครับซึ่งโดยปกติแล้วก็ท่านก็จะมอบกลับคืนมาให้ทางตมนะครับ
ก็มอบกลับมาอีก
อืม
แต่ว่าเป็นอำนาจทางกฎหมายซึ่ง
ที เพราะว่าเป็นลูกจ้างของสถานทูต
เหตุมันเกิดระหว่างประเทศครับ
อ๋อเหตุ
ความ
อืม
เกิด
ผิดที่เกิดในประเทศหนึ่งแล้วมีผลในประเทศหนึ่งเนี่ย
อื
ตามปวิทยาบอกว่าพนักงานสอบสวนต้องเป็นอัยการสูงสุด
มอ๋อขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าลูกจ้างทั้งห้าคนนั้นเรามีการ กักตัวอะไรไว้อย่างไรหรือไม่ฮะ
อ๋อยังไม่มีครับเพียงแต่เราตรวจสอบวันนี้ทางปปงนะฮะท่านเลขาปปงก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาพบผม2 คน
อืม
อืมอืม
เพื่อขอรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะครับ
อืมอืม
เราก็ได้ประวัติและเลขรหัสอะไรต่างๆไป
อืม อืม
เพื่อไปตรวจสอบธุรกรรมทางการเงิน
อืม ตรวจเจออะไรยังคะเส้นทางการเงินเจออะไรผิดปกติไหมคะ
เพิ่งมารับไปเดี๋ยวนี้ครับเพิ่งอยู่ที่ห้องผมเนี่ย
อ๋อโอเคเอ๊ะทีนี้
อ๋อเหรอคะ
มันสงสัยนิดนึงคือข่าวออกเออกระเลิกแต่ว่าเรายังไม่สามารถไปคุมตัวเขาไว้ได้ป่านนี้เขาไม่หนีแล้วเหรอฮะ
คือ การจะกล่าวโทษใครเนี่ยฮะต้องมีพยานหลักฐาน
อืม
อืม
นะครับเราก็พยายามตรวจสอบหลักฐานในหนังสือกล่าวโทษเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ระบุผู้เกี่ยวข้องว่ามีใครบ้างนะครับแต่ว่า
อืมฮึ
เราจะออกหมายจับหรือว่าจะไปจับกุมเขาโดยที่ไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าเนี่ยไม่ได้
อ๋อต้องมีหลัก
ครับ
เราก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานจนละเอียด
ฐานชัด
อ๋อ
จนขอ
ค่ะ
ขณะนี้ก็ยังนั่งทำงานอยู่ในสถานทูตเลยนะฮะ
มีสั่งพักงานหรืออะไรก่อนไหมคะทั้งห้าคน
ยังไม่ทราบมาทางนู้น
อื
อืม
ไม่ทราบ
ม
เอ๊ะถ้าดูรูปการต่างๆเหล่านี้น่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงกว่านี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไหมถึงได้ออกมาเป็นขบวนการได้มากขนาดนี้
ทางคณะกรรมการกำลังสอบสวนอยู่
อืม
ทีนี้ไปกันที่เรื่องคราวนี้ไปพบว่าแผ่นดวงตราวีซ่า สถานทูตไทยในกรุงเฮกในเนเธอร์แลนด์มันหายไปแต่คราวนี้ไม่ใช่300แผ่นคราวนี้ 2,000แผ่นนะฮะ
2,000
เรื่องมันเป็นอย่างไรฮะเรื่องนี้ฮะ
อ๋อ
และหายระหว่างขนส่งด้วย
อันนั้นเป็นเหตุเกิดนานแล้วครับตั้งแต่ปี
นานแล้วนะ
54หรือ55นี่ครับ
ปี545เหรอฮะ
แล้วผลสอบสวนมีอะไรชัดเจนหรือยังคะถ้าเกิดตั้งแต่ 5455
คือ อันนั้นไม่ได้หายเพราะถูกลักขโมยอันนั้นหายระหว่างการจัดส่ง
เออ
หายระหว่างการจัดส่ง
นะครับคือหายคือจากต้นทางแล้วไม่ถึงปลายทางไม่ทราบว่าไปที่ไหน
ค่ะ
มันเรื่องเกิดตั้งแต่ปี
แต่ว่าทางสถานทูตก็ได้แจ้งอายัดมาทันทีเมื่อทราบเหตุ
อ๋อ
ต่างกับที่มาเลเซียต่างมาเลเซียคือหายตั้งแต่เดือนตุลา55จนกระทั่งเมษา56
ค่ะ
ก็ยังไม่มีการมาแจ้งความร้องทุกข์หรือว่าแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่
อ๋อไม่ได้สั่งอายัดว่าให้
ใช่
หมายความว่าของกรุง
งดใช้
คนก็เลยไปใช้กันเยอะ
เฮก
อืม
ของกรุงเฮกนั้น
สั่ง
เขาแจ้งทันที
หาย
ครับ
หาย54เหรอคะหายช่วงไหนคะ
ผมจำไม่ได้ฮะแต่ว่า
54 55
รายละเอียด เดี๋ยวบอกต่อไปจะผิด
อ่าค่ะ
โอเคไม่เป็นไรก็คือหาย
ว่าเป็นของเก่าครับเป็นเรื่องเก่าที่ผู้สื่อข่าวไปค้นพบแล้วก็
ไอ้กรุงเฮกนี่ก็หายเป็นปีแล้วล่ะแต่ว่าเขาเพิ่งแจ้งความหรือเปล่าฮะ
เขาแจ้งทันที
เขาแจ้งวันนั้นเลยฮะแจ้งอายัดมาตอนนั้นเลย
อ๋อตอนนั้นเลย
ก็เลยไม่ได้มีการนำไปใช้เพราะถูกอายัดตั้งแต่แรก
ว่าส่งไป ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมแต่ว่าไม่ได้มีการสืบเสาะว่าไปตกหล่นที่ไหนหรือสายการบินหรือจุดไหนยังไงไม่มีความชัดเจนเรื่องนี้เหรอคะ คดี
ในหนังสือแจ้งว่าหายระหว่างการจัดส่ง
อืม
เรื่องการจัดส่งก็ไม่ทราบว่า
ขั้นตอนไหน
ไปหาที่ไหนใช่ครับ อันนั้นก่อนที่ผมจะมาอยู่
อ๋อ
อืมค่ะ
ดังนั้นก็ไม่ทราบว่าสำนวนมันจึงไม่ทราบว่าสำนวนมันไปถึงไหนอย่างไรแต่ว่ากรณีของมาเลเซียนั้นหายตั้งแต่ตุลาคม55ถึงเมษา56แต่เพิ่งมาแจ้งความนะฮะ
ไม่ได้มีการแจ้งระงับการใช้อืม
มันก็เลยจะ
แต่ถูกนำไปใช้เป็นจำนวนมาก
ก็เลยจับยากหน่อยนะฮะ
อืม
ครับ
เอาละครับขอบคุณมากครับ
ก็ไม่ยากครับตอนนี้ได้14รายแล้วครับ
14 รายนะฮะ
อ๋อได้ 14 รายเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ
ครับผม
เอาละครับขอบคุณมากครับรองผู้การฮะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พันตำรวจเอกชาติชายเอี่ยมแสง
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วพักสักครู่ดีกว่า
พักสักครู่ดีกว่าค่ะ
กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม เมื่อวาน มีการประชุมสภาปฏิรูปนัดแรกกันนะฮะที่ทำเนียบรัฐบาล
ใช่แล้ว นายกปูนั่งหัวโต๊ะ
นายกปูนั่งหัวโต๊ะด้านขวาของนายกปูเป็นอดีตนายกอย่างเช่นคุณบรรหารพลเอกชวลิตคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ด้านซ้าย จะเป็นผู้นำทางด้านนิติบัญญัติอย่างเช่นคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์
อืมติดกันเลย
ประธานสภา ผู้แทนนะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภานะฮะ คุณอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภาไปกันที่คุณอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภาครับสวัสดีครับคุณอุทัยฮะ
ค่ะอดีตประธานรัฐ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
คำถามเดียวสั้นๆตรงๆเปิดๆเลยนะฮะเห็นการประชุมสภาปฏิรูปนัดแรกเมื่อวานแล้วนะครับมีความหวังหรือไม่ฮะคุณอุทัยฮะ
ฮะคือ
มีความหวังไหม
ดูบรรยากาศแล้วผมว่าโอเคนะฮะ
อ่า
ส่วนความหวังเนี่ยก็ต้องดูท่าที ของรัฐบาลนะฮะ
ต้องดูท่าที
ท่าทีของรัฐบาล
ต้องดูท่าทีรัฐบาล
ถ้า ตอนนี้รัฐบาลคือนายกเนี่ยเขาก็แสดง
ครับ
ท่าทีว่าให้ความร่วมมือ ในการระดมความคิดนะแล้วก็หาทางออกของประเทศ
อืม
นะฮะในฟังดูเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้ผู้ที่เข้าไปเนี่ยนะฮะ ถ้ามีแนวคิดเป็นข้อยุติแล้วตกผลึกเนี่ยนะ
ครับ
เสนอไปนะ
ครับ
มันคงไม่นานเกินรอหรอกนะเพราะ
อืม
ครับ
ปัญหาทั้งหลายเนี่ย มันก็หมักหมมทำให้เราเห็นกันอยู่แล้ว
ครับ
คนนอกเนี่ยจะเห็นดีกว่าคนอยู่ข้างใน คือคนที่แก้ปัญหาบ้านเมืองขณะนี้ก็คือรัฐบาลกับ สภาผู้แทน
ครับ
สภาผู้แทนเวลาเนี่ย ก็ เขาเรียกอะไรถ้าเป็นไก่ก็เรียกว่า จิกตีกันจนเลือดเข้าตานะฮะขนก็ไม่เหลือแล้วนะฮะ
ค่ะ เออ
ไก่จิกตีกันได้แข่งอืม
แล้วจะ ไปมีความคิดอะไรนะฮะยึดก็เลยยึดมั่นถือมั่น
อืมฮึ อืมฮึ
ในข้างใครข้างมันแล้วเวลาเนี้ยนะครับ
ครับ
อืม
เรื่องของประชาชนเนี่ยแทบจะ ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นที่อ้างเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
นี่รัฐบาลเองเนี่ยก็สารวนหลายเรื่อง
อืมฮึ
นะฮะเพราะผมก็เคยเป็นรัฐบาล
อืมฮึ
แต่
อืม
ครับ
เราอ่ะซึ่งเป็นคนนอกนะผมมองตัวผมเนี่ยก็วางมือการเมืองแล้วอ่านหนังสือพิมพ์มั่งดูทีวีมั่งดูอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เราก็ดูแล้วก็ดู เขาเรียกอะไรสัมผัสกับชาวบ้านเนี่ยนะครับ ทั้งคนชั้นสูงทั้งคนชั้นล่างเนี่ยนะครับเราก็พอมองออกว่าเอ้ยปัญหาเนี่ยมันแย่แล้วนะ
อืม
ต้องแก้ยังไงต่างๆเนี่ยเราก็มีแนวคิดอยู่แต่เราไม่มีหน้าที่นะฮะ
ครับ ครับ
เมื่อเขาให้มา เสนอแนวคิดเนี่ย
อืมฮึ
ผมว่าก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมนะ
อืมฮึ
ถ้า
อืม
ครับ
นายกจริงใจเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
จริงใจแล้วเอาไปทำเนี่ยนะ
อืมฮึ
อืม
ผมบอกในที่ประชุมเลยนะผมบอกว่า งานเขาเนี่ยนะฮะ
อืม
ถ้าเราจะแก้ปัญหาของประเทศเนี่ย ถ้าเราหลับตานึกภาพและหาคำตอบได้นะแล้วเราจะมองเห็นหน้าใครเนี่ยนะฮะคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
มองเห็นหน้าประชาชนเนี่ยนะฮะ
ครับ
60 ล้านคนเนี่ยกำลังรอเราอยู่เนี่ย มันจะง่ายมากในการตัดสินใจนะฮะ
ครับ
ในงานมาก
อืม
ตัดสินใจ
ถ้าจริงใจเอาไปทำ ก็ย้อนกลับไปที่มีความหวังหรือไม่ก็อยู่ที่ท่าทีของรัฐบาล
อืม
ใช่
ในเบื้องต้นนัดแรกดูท่าทีนายกปูก็ดู
ดูเต็มอกเต็มใจดีนะฮ
ก็ดูเต็มอกเต็มใจ
อืม
อืม
ะแล้วเขาก็ยังเป็นคนหนุ่มคนรุ่นใหม่นะ
ครับ
ถ้าเขาได้ใช้พลังที่เขามีอยู่นะพลังเขามีทั้งสามพลังหนึ่งพลังในตัวคือความเป็นผู้เขาเรียกว่าหนุ่มสาวนะฮะ
คนรุ่นใหม่ อ่าฮะ
อืม
นะ
อืมฮึ
พลังที่สองเนี่ยก็คือเขาเป็นคนมีฐานะนะ
ครับ
เป็นฐานะเขาเรียกว่าคนมีตังค์อ่ะบริวารก็พร้อมนะฮะ
ครับ
อืม
ส่วนตัวเนี่ยนะฮะไม่เหมือนนักการเมืองยากจนนะยาจกทั้งหลายนะครับทำอะไรก็ลำบากนะฮะ
ครับ ครับครับ
พลังที่สามก็คือพลังทางการเมืองคือ
อืม
อืม
เขามีสสอยู่ในกำมือเนี่ยเยอะแยะนะฮะ
มีเสียงข้างมาก
ที่ ซ้ายได้ขวาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
เนี่ยสามพลังนี้ของเขาเนี่ย
อืม
มันจะเป็นสิ่งที่อำนวยประโยชน์มากถ้าเขามีความจริงใจในการที่จะแก้ปัญหาบ้านเมืองท
ครับ
อืม
ั้งปัจจุบันและอนาคตผมว่านะครับ
โอเค ถ้าที่ฟังดูคล้ายกับมีความหวังถ้านายกปูใช้ทั้งสามพลังและก็มีความ
ใช่
แบบจริงใจบวก
จริงใจมีความจริงใจนะทีนี้ประเด็นเขาบอกว่าเอาล่ะจะจริงใจอย่างไรหรือไม่ไม่รู้รู้แต่ว่าการพูดคุยครั้งนี้เหมือนคุยกับพวกเดียวกันเองนะฮะเพราะว่าเกินกว่าครึ่งค่อนในกับพวกเดียวกากีนั่งทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะฝ่ายที่เป็นฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองจริงเขาไม่เข้าร่วมแล้วมันจะปฏิรูปได้อย่างไร
ใช่
อืม
อ๋อได้ คือ คนมองว่าพวกเดียวกันก็มองไปแต่ผมมันรู้ว่าผมไม่ใช่พวกใครคุณรู้ไหมผมเข้าไปผมพูดคำแรกผมพูดว่าไง
อืม
ว่า
ผมบอกเนี่ยที่ผมเข้ามาเนี่ยก็มีคนเนี่ยทักท้วงทั้งสองฝ่าย
อืม
ฝ่ายพวกบอกเอ้ยจะเข้าไปทำไม
เออ
อืม
นะฮะอีกพวกก็บอกว่าเอ้ยเข้าไปเถอะ นะแต่ผมบอกที่ประชุมนี้เลยนะต่อหน้าท่านนายกนะ
อืม อืม
บอกผมเข้ามาเนี่ยผมไม่ใช่เข้ามารับใช้รัฐบาลนะ
ครับ
และไม่ใช่เป็นที่ปรึกษารัฐบาล
ครับ
อืม
นะผมเข้ามาเพื่อจะให้ความเห็นตามที่นายกต้องการคือหาทางออกของประเทศซึ่งผมมองว่าขณะนี้ประเทศเรากำลังเดินไปสู่ความเสื่อมทุกเรื่องผมใช้คำนี้นะ
ครับ
ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมนะฮะเรื่องความ
ครับ
มั่นคงเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งผมเห็นทางเสื่อมเยอะแยะแล้วความเข้าใจผิดในสังคมก็เยอะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะหลงผิดหลงทางเช่นยกตัวอย่างเรื่องปราบยาเสพติด
อืม
ครับ
มีการโพลออกมาว่าพอใจผลงานรัฐบาลนี้อะไรบ้าง
ครับ
อืม
1 2 3ลำดับต้นๆคือ
ครับ
พอใจผลงานปราบยาเสพติด
อืมอืม
ครับ
แต่ผมกลับมองว่าเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องล้มเหลวที่สุดที่เห็นชัดเจน
ค่ะ
อืมอืม
ดูจากอะไรดูจากการจับกลุ่ม
อืม อืม
ซึ่งดูด้วยกันทั้งสองมุมอ่ะคนที่
อืม
อืม
บอกประสบความสำเร็จคือจับยาได้เพิ่มใช่ไหมครับ
อืมอืม
อืม
แต่ผมมองว่าเนี่ยคือคนสูบมันเพิ่ม
อืม
มันสูบมันเพิ่มเพราะแสดงว่าต้องหามาขายเพิ่ม
อืม โอเคโอเคเข้าใจ
โอเคพอเห็นภาพ
ถ้า
เข้าใจ
ค่ะ
ปราบปรามประสบความสำเร็จเนี่ยนะฮะ
ครับครับครับอืมอืมอืมครับครับครับ
คนสูบมันก็ต้องหายไปน้อยไปถูกไหมฮะไอ้ยาจะมาขายไม่รู้จะไปขายใคร
ครับ
มันก็ต้อง
โอเค โอเค
จำนวนเอามาขายก็ต้องน้อยลงไปอย่างนี้
ครับครับ
ค่ะค่ะ
เป็นต้นเนี่ยนี่คือมุมมอง
ครับ โอเคนี่คือ
ที่ต่าง
ที่
มุมมองทีนี้
อืม
คือ
ผมเชื่อว่าพอพูดไปแล้วนายกปูก็นั่งอมยิ้มตามสไตล์ของนายกปูนะฮะ
ก็ดีแล้วนี่
<laughs> โอเคก็
อืมอืม
ยิ้มไว้ดีแล้ว
ดีดีดีอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปคุณอุทัยฮะขอบพระคุณมากฮะนะฮะนัดแรกเท่านั้นเอง
อืม ขอบพระคุณนะคะ
นายกก็ยิ้มไว้น่ะดี
โอเค
เออ
ผู้ชายยิ้มยังดูดีเลยผู้หญิง
ครับ
โอเค
ยิ้มก็ยิ่งน่ารัก
โอเค
โอเคครับ
หน้าบ้าบึ้งมันจะไปดีอะไรครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณอุทัยพิมพ์ใจ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ชนนะคะหมดเวลาจริงๆนะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุน